สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปตรวจเช็คในเรื่องของเขาเรียกว่าอาการน้ำดันแบบใช้อุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ในหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมานะครับ อย่างที่เราทำคลิปไปหรือว่าการตรวจสอบเนี่ยเราอาจจะใช้อุปกรณ์ง่าย ๆ ก็คือเอากรวยนะครับไปครอบตรงบริเวณปากของหม้อน้ำเนื้อะแล้วก็ดูว่ามีฟองอากาศหรือเปล่า แต่ว่าในกรณีที่บางคันเนี่ยมีอาการน้อยหรือว่าเพิ่งจะเริ่มเป็นเนี่ยอาจจะตรวจไม่เจอหรือยากในการที่จะสรุปนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือใช้อุปกรณ์ที่ เขาทำมาเฉพาะ แล้วก็มีน้ำยาสำหรับตรวจจับ ก๊าซคาร์บอน CO2 นั่นเองนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนสีเมื่อเจอก๊าซ ในระบบนะครับ ซึ่งความเข้มมากน้อยเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ด้านหลังเป็น Mazda 3 Sky ครับ 100,000 ประมาณสัก160,000 170,000ประมาณนี้แหละ ลูกค้าเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยสไลด์มาเพราะว่าความร้อนขึ้น แล้วหม้อน้ำแตกนะครับ เราตรวจเจอก็เปลี่ยนหม้อน้ำไปแล้ว แต่ว่า หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยช่างเขามาตรวจเจอว่า ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ย ก้านวัดเนี่ยเป็นสีเขาเรียกว่าสีนมไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีน้ำเข้าไปในระบบเครื่องแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเอาคันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างดีกว่าว่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า เวลาเขาตรวจด้วย CO2 เนี่ยมันเป็นยังไงครับ ก็ในอุปกรณ์นะครับในเซ็ตจะเห็นเลยว่ามันจะมีชุดต่อแบบนี้ เราก็ต่อเข้ากับหม้อน้ำปกติ แล้วก็จะเป็นห้องสำหรับ ให้น้ำเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ แต่จริงๆน้ำยาเราจะเติมไว้ในช่องบนสุดนี้นะครับ น้ำยาเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ สีมันเริ่มเปลี่ยนไปนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบน้ำยาขวดของใหม่ให้ดูน้ำยาขวดใหม่เนี่ย สังเกตนะ สีเขาจะเข้มมากเลยนี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเป็นอมเขียวๆแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวรอติดเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องไว้ด้วยว่า เดี๋ยวเราจะไปเร่ง speed ให้ดูว่าเฮ้ยสีที่มันเปลี่ยนเนี่ยเป็นยังไง นี่นะครับ ตอนนี้ผมจะเร่งเครื่องนะ ความร้อนตอนนี้ 94 องศานะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งเร่งเครื่องไปด้วยเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะฮะเร่งการตรวจเช็คแล้วกันนะครับ เอาสัก 1,400 แล้วกันนะครับ 1,600โอเคเราตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ สังเกตนะครับ เดี๋ยวสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ซึ่งอาการเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอาการ น้ำดันเนี่ยรุนแรงมากน้อยในแต่ละคันจะไม่เหมือนกันอย่างคันนี้ ช่างเขาตรวจมาแล้วเนี่ยคือเป็นฟองละเอียดเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับเราเทียบให้ดูสีน้ำยาแล้วว่ามันต่างกันแบบชัดเจนนะครับ เนื่องจากเมื่อสักครู่เนี่ยน้ำในระบบมันน่าจะไม่พอมันดูดน้ำยาลงไปนะครับเดี๋ยวผมเทให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำยาไว้ข้างบนนี่ดูนะน้ำยาใหม่เห็นป่ะ เนี่ยเทียบกับก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นไหมครับสีคนละเรื่อง นะครับนะเดี๋ยวเราจะปิดฝานะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาครับ แล้วเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะ นี่ สังเกตนะครับตอนนี้น้ำเงินเข้มเลย น้ำยาใหม่ๆเนี่ยผม เนี่ยเราทดลองให้ดูจริงๆเนี่ยแล้วดูอันนี้ก็ได้เนี่ยข้างล่างเห็นไหม เนี่ยคนละสีเลยนะครับก็คือมีคาร์บอนแน่นอนมี CO2 ในระบบคาร์บอนมาจากไหน คาร์บอนก็คือการที่ ในกระบอกสูบจุดระเบิดแล้วเผาไหม้นะครับมันก็จะ ที่เรียกว่ามันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มทุกครั้งเนี่ยที่เราได้ยินเครื่องยนต์ทำงานอย่างเงี้ย เขาข้ามมาในฝั่งของระบบน้ำหล่อเย็นได้ มันก็เลยมาอยู่ในหม้อน้ำเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าละอองเขียวๆเนี่ยคือน้ำยาหม้อน้ำนะครับนะแล้วพอเนี่ย ถ้าเป็นน้ำยาที่โดนเห็นไหม กับไม่โดนเห็นไหมข้างบนเนี่ยน้ำยาเนี่ยมาใหม่ๆตอนนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เมื่อกี้สีฟ้ากว่านี้นะ อันนี้เริ่มมีอมเขียวนะเนี่ยดูข้างล่างเห็นไหมนี่ชัดเลยนะครับ ก็สำหรับเคสนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคันนี้น้ำดันฟองอาจจะไม่เยอะแต่มันมีอาการที่อย่างที่บอกไปว่า ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยดึงออกมาเนี่ยมันเป็นสีนมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาใส่ภาพให้ดูนะครับเพราะว่าคราวนี้มีการเปิดอ่างทำอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ตอนนี้น้ำยาที่เติมเข้าไปถูกดูดไปหมดเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าฝาแตกอันนี้เดาไว้ก่อนฝาสูบแตกมันก็เลยดูดน้ำลงไปในระบบเรื่อยๆปกติมันต้องดันออกนะครับแต่อันนี้กลายเป็นว่าใส่อะไรเข้าไปก็กินเข้าไปหมดเลยกินเข้าไปหมดเลยนะครับแบบเนี้ย การ test ด้วยแบบนี้ชัดเจนแน่นอน เพราะว่าในบางเคสโดยเฉพาะตัว Mazda Diesel นะครับที่เป็น Skyactiv เนี่ยบางครั้งเนี่ย พอเราตรวจเจอปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไปเคลม แต่ว่าทางศูนย์บริการเขาอาจจะมีข้อโต้แย้งว่า เอ๊ยยังไม่ดันหรือเปล่า เพราะนั้นผมก็แนะนำแล้วกันนะครับว่าก็ขอให้ทางศูนย์บริการเขาตรวจโดยการใช้ CO2 แบบนี้ก็ได้ นะครับ ซึ่งทางศูนย์เขามีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไป แล้วก็การ test แบบนี้ชัดเจนเลยว่าน้ำดันหรือไม่ดันนะครับ เพราะว่า CO2 หรือว่าการดันเพียงนิดเดียวผมใช้คำว่านิดเดียว น้ำยาก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แต่ในหลาย ๆ เคสที่เราเจอกันมาก่อนหน้านี้คือ ชัดเจนเลยว่าน้ำในกระป๋องพักเนี่ย มันดันจนล้น อันนั้นไม่ต้อง test หรอกครับ เพราะว่า test ไปอ่ะก็ เท่านั้นแหละ ผมบอกเลยว่าเสียเวลาเปล่าๆ แต่ในบางกรณีที่มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็ต้องใช้น้ำยาแบบนี้ในการช่วย test นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครก็ตามที่สงสัยว่ารถตัวเองเนี่ยน้ำดันหรือเปล่า แล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้ น้ำมันหายจากระบบหนึ่งเลย test ด้วยวิธีแบบนี้2เนี่ยเราอาจจะใช้ตัวอัด อากาศเข้าไปในระบบหม้อน้ำแล้วก็วัดด้วยแรงดันนะครับ ว่าเข็มมันตกหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เจอกันในตอนต่อไปกับV9 Race Shop นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ